มาเจอดอกไม้อะครับ ดอกไม้แบบนี้นะ ดอกไม้ที่เขาปลูกไว้ข้างถนนแบบนี้ครับเรียงยาวแบบนี้เลย ช่อเขาเล็กๆสีเหลืองกับสีเขียวตัดสลับกันแบบนี้ครับเขาปลูกไว้ข้างถนนแบบนี้เลย สวยดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาถ่ายดูซิว่าออกมาจะเป็นยังไงบ้าง อันดับแรกเดินหาดอกที่เขาสมบูรณ์หน่อยนะครับ เดินหาดอกที่เขาสมบูรณ์หน่อยกอนี้ไม่น่าจะสมบูรณ์เท่าไหร่ มีขาดมีแหว่ง เดี๋ยวดู กอถัดไปกัน ตัวนี้พอใช้ได้ครับ กอนี้พอใช้ได้ เดี๋ยวจะมาถ่ายกัน การถ่ายดอกไม้ริมทางนี่ระวังรถหน่อยนะครับ รถวิ่งสัญจรค่อนข้างเยอะ เราต้องระวังหน่อยนะครับ มาเลือกดูว่าดอกไหนจะสวยดี ดอกนี้แล้วกันเนาะ ลองเทสดูก่อน ขยับหานะครับ สวยงามใช้ได้เลยครับ ต้องมองซ้ายมองขวาดีๆนะครับ เวลาเราจะถ่ายรูปข้างถนนเนี่ยครับ รถเผื่อมีมอเตอร์ไซค์เขาขึ้นฟุตบาทมา เอาละ ถอดรองเท้าเลย เดี๋ยวเราจะต้องทำตัวเราให้มั่นคงหน่อยนะครับ เวลาถ่ายออกมาเนี่ย มือเราจะต้องนิ่งหน่อยครับ ก็แหย่เข้าไปเลย แหย่เข้าไปใกล้ๆอะครับ แล้ว ขยับหา ถือให้นิ่งไว้ มาเปิดดูครับ ภาพสวยใช้ได้เลยนะครับ ขออีกรูปหนึ่ง สวยไหม สวยไหม
การถ่ายรูปดอกไม้เล็กๆเนี่ยครับ เราต้องขยับเข้าขยับออกเนาะ ลองกดซูม1ดูแล้วถ่ายดู ถ้าไม่ค่อยชัดก็กดไปที่ซูม2เนี่ยครับ แล้วก็กดถ่ายดู การซูม2จะช่วยให้ภาพของเราเนี่ยครับ พื้นหลังเขาเบลอมากขึ้นนะครับ กดสักรูป2รูป แล้วเราก็มาเช็ครูปภาพกันดูนะครับ ว่าภาพเราเป็นยังไงบ้าง ปล่อยให้เขาประมวลผลนิดนึงเนาะ พอดูแล้วปุ๊บเราเลื่อนดูเสร็จปุ๊บเราก็ขยายดูนะครับ ว่าภาพของเรามีความคมชัด บ้างไหม ถ้ารูปไหนคมชัดเราก็เอารูปไหนมันไม่ค่อยชัดเราก็ลบทิ้งนะครับ ก็ถ่ายไว้สัก 2-3 รูป เผื่อว่ารูปที่เราต้องการ
อย่างที่บอกครับเวลาถ่ายข้างถนนเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังก็คือรถที่เขาวิ่งไปวิ่งมานะครับต้องมองซ้ายมองขวาให้ดีนะ นี่ก็ ฟ้าเริ่มเย็นแล้ว เดี๋ยวขออีกสักรูปหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวขออีกสักรูปหนึ่งก่อนจะกลับบ้านกันเพราะว่าฟ้าเริ่มมืดแล้ว แหย่เข้าไปใกล้ๆนะครับแต่ถ้าแหย่เข้าไปใกล้แล้วเนี่ยครับปรากฏว่ามันมองไม่ค่อยเห็นเนาะเห็นได้ประมาณนี้ครับ แล้วมันละลายหลังไม่พอเราลองขยับเป็นซูม2ดูนะ นี่เป็นซูม2เห็นไหมครับพอขยับเป็นซูม2นะครับภาพของเขาก็จะละลายหลังมากยิ่งขึ้นเนาะ แตะไปที่ดอกไม้หน่อยนะครับแล้วเราก็กด ทิ้งไว้นิดนึงแล้วเราก็จะมองดูภาพ นะครับก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ถอยดอกหนึ่ง ถอยดอกหนึ่งดอกนี้สวยเลย เราจะเห็นว่าเวลาที่เรากดถ่ายรูปอะครับ ลม เวลาที่เรากดถ่ายรูปอะครับ ปึ๊บแล้วเขาก็จะขึ้นว่าให้ถืออุปกรณ์นิ่งๆไว้สักครู่หนึ่งนะครับอันนี้กล้องเขาก็บอกให้เราถือนิ่งๆไว้นะ ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์บ้างนะครับจากการถ่ายในครั้งนี้ นะครับ ขอบคุณมากครับ